สำนักงานเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับร่วมกับเกษตรกรแจกผลผลิตทางการเกษตรแก่บุคลากรทางการแพทย์และประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับ เครือข่ายเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดภัยบ้านห้วยมะเขือส้มอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำผลผลิตทางการเกษตรได้แก่กะหล่ำปลีผักกาดขาวและมันฝรั่งจำนวน 600 กิโลกรัมมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลศรีสังวาลและโรงพยาบาลธัญลักษณ์แม่ฮ่องสอนรวมทั้งประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 300 ถุง ถุงละ 5 กิโลกรัมโดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายอัครพลขัตติยะเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้พร้อมกับเป็นผู้แทนรับมอบแอลกอฮอล์จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและน้ำดื่มจากบริษัท Global House เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลศรีสังวาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผาบ่องอบต.ผาบ่องและสำนักงานพลังงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปครับ